วันนี้จะมาปลูกต้นกล้วยกันค่ะ นี่ เราก็จะต้องขุดหลุม กว้าง 50 เซน ลึก 50 เซน ก็ต้องขุด แล้วก็ใส่ปุ๋ยเข้าไป แล้วก็จะใส่น้ำด้วยให้มันชื้นๆ
ขุดหลุมน้ำลงไปก่อน เอาให้น้ำลงไปเนี่ยเพื่อให้ดินข้างล่างมันชุ่ม
ให้ดินชุ่ม
นี่ขุดหลุมกว้าง50ลึก50 <coughs> ทำไมต้องขุดหลุม ทำไมเอาหลุมเฉพาะรากไม่ได้เหรอ เวลามันแทงหน่อขึ้นมามันแทงลำบาก
อืม
รากมันขยายลำบาก ใส่น้ำให้เต็มอันนี้พี่ใส่ไปแล้วล่ะ
เมื่อวาน <laughs> ขุดเจอหิน
เออ
<laughs> ต้องเปลี่ยนหลุมเลย
มี
ต้องเปลี่ยนหลุม
วิธีถ้าเจอดินแบบเนี้ยเนี่ย ถ้าให้พี่แนะนำนะ <coughs> เนี่ยถ้าเจอดินแบบนี้นะดินแบบคุกหินเนี่ยนะ
อืม
เนี่ย อุปกรณ์3ชิ้นต้องมี อย่างแรกจอบ อย่างที่2จอบเล็ก
อืม
หาไว้เลย อย่างที่3พั่วเอ้ยเสียม
เสียม
เสียมจอบใหญ่จอบเล็ก จำไว้เลย3อย่าง <coughs> แค่นั้นแหละ แล้วก็เวลาจับจอบมือใหม่ระวังจับจอบ ผ่อนหนักผ่อนเบาเอาปรับหนักปรับเบาเอาปฏิบัติธรรมในตัว พอถ้าจับจอบหนักไปอ่ะจอบมันจะลง เวลานั่นอ่ะจอบจะลงมือ จับไปเวลาเรากระแทกอ่ะ มันจะดันชิ้นเนื้อเนี่ย
อืม
<coughs> มันจะเป็นตาน้ำ
อืม
จับรวมเริ่มไปก็ไม่ได้ อย่างเงี้ย อันนี้จอบที่เบาไปหน่อย เนี่ยจับหนักไปก็ไม่ได้เพราะจับหนักปุ๊บบิดแล้วก็จะเป็นตาน้ำที่มือ
อืม
ค่อยผ่อนหนักผ่อนเบาไปดอก เวลาปลูกไปเรื่อยๆปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆคิดซะว่าปลูกทิ้งปลูกขว้าง ปลูกไปงั้นแหละปลูกให้คนอื่นกินปลูกทิ้งทิ้งขว้างไปงั้นแหละปลูกพืช <coughs> ปลูกไปแล้วเราก็เน้น ทำความสงบไป เนี่ยอย่าไปปลูกหวังได้ปลูกหวังได้มันมีแต่โลภมันมีอยู่ในความคิด เวลาขุดดินก็ค่อยๆขุดไปเรื่อยๆของเรานั่นแหละ ให้มันสบายอกสบายใจนั่นแหละเราไม่ต้องไปรีบถ้าเป็นมือใหม่นะ <coughs> พอถ้ารีบก็โลภ <coughs> พอโลภปุ๊บแล้วมันก็เหนื่อยเรา พอเหนื่อยปุ๊บก็พักอีกเดี๋ยวขุดแล้วก็พักเดี๋ยวขุดแล้วก็พัก ไปเรื่อยๆของมัน ไปเรื่อยตามใจฉันน่ะ พืชพวกนี้ต้องห้ามใจร้อนปลูกใจเย็นๆเร่งรีบได้แต่อยู่ในภาวะใจเย็นๆอันนี้ในหลุมที่เติมน้ำไปแล้ว แต่ที่ขยายหลุมขยายเถิบไปทางนู้นนิดนึง
มันเป็น ดินปนหิน
ดินภูเขา แต่ก็ถือว่าดินดี ดินอย่างนี้เป็นดินดี เนี่ยดินอย่างเงี้ยเหมาะปลูก
อืม
เนี่ยดินพวกนี้ อันนี้ก็เป็น ดินปุ๋ยผสมแล้วหน่อยๆความจริงที่จะตัดไม้เนี่ยใส่ <coughs> ทำตรงไหนก็ได้
เก็บความชื้น
ใช่ ความจริงต้องเป็นท่อนๆเลยแต่ถ้าเป็นท่อนๆต้องขุดลึกลงไปหน่อย ใส่ไปเถอะไม้เมย ใช้ธรรมชาติทำดินให้ดีก็พอ ถ้าเรามีงบน้อยอย่างเงี้ย ปูออก เอามา <coughs> ครับ ไปเอาดินลง
นี่เหรอ
ครับ
แค่เลยเหรอ
เทเลย
เอ้ย
ไม่มีถุงมือไม่เป็นไร เทลงเกลี่ยให้ทั่วหลุม
มีเปลือกไข่ด้วยอ่ะ
เกลี่ยไปทางข้างหน้าดันไปทางข้างหน้า นั่นแหละครับ พอ ต้นนี้อันนี้กล้วยน้ำว้า ปลูกห่างกันสัก1 เมตร 1 เมตรเนี่ยวัดหลุมอย่าวัดต้น
ฉีกไงอ่ะ
ดึงข้างล่างนอนลงไปก่อนนอนกับหลุม ดึงข้างล่างขึ้นมา ข้างล่างเขาจะมีรูอยู่ นอนไปเด็ นอนไประวังหักนอนดีๆ นี่ ถุงถ้าเราจะเก็บไว้เราก็ไม่ต้องฉีกนี่ข้างล่างนี่ข้างล่างนี่ ดันมาทางนี้นิดนึง ได้แล้วก็ดูลำต้นดูลำต้นให้ตรงๆลำต้นเฉียงดูให้ตรงๆนี่ ตรงนี้ แล้วก็ดูลำต้นให้ตรงๆ ครับ ตรงยัง
ตรงแล้ว
ตรงแล้ว ใส่ ไหนมา 50นี่เกิน ขุดเกินไป ไหนขอพั่วหน่อยนิดนึง เอาดินใส่ไป พอได้พอประมาณแล้วก็ ใส่น้ำให้เต็มไปทีนึง พอตอนแรกเราก็ใส่ไปทีนึงแล้ว อัดหน้าดิน
ดินมันดูดน้ำเยอะเลย
ดินดูดน้ำ
ใส่เยอะเลยเหรอ
ใส่จนนั่นแหละพอแล้ว
กบให้หมดไหม
ตัวนี้เหรอ ตัวเนี้ยถ้าจริงๆอ่ะไม่ต้อง แต่ว่า อันนี้เราปลูกไปตามปกติ แต่ถ้าจริงๆก็ปล่อยให้มันเป็นหลุมเลยเอาไว้รดน้ำ แค่นั้นแหละ
อีก8 ถึง 12 เดือนถึงจะได้กินเหรอ
ประมาณ
โอเคแล้วเดี๋ยวเรามารอ
พืชลำต้น
ดูกันนะ ว่าจะได้กินลูกเมื่อไหร่
เดี๋ยวจะคุมดินหน่อยพอกลบเสร็จแล้วเราก็คุมดินเอา คุมดินเอา
โอเคค่ะ
เคมีไม่ต้องใช้ไม่เอา
ปลูกอินทรีย์
มีแต่เป็นโรคเป็นภัย <coughs> กินเคมีเข้าร่างกายก็ได้รับสารเคมีเป็นโรคนู่นโรคนั่นโรคนี่
นี่ปลูกเสร็จก็ต้องคลุมดินแบบนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดู กันนะว่า น้องจะโตได้ขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวมาติดตามกันใหม่คลิปหน้านะคะ